การเขียนแสดงวิธีทำดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราแก้ไขในอนาคตเนี่ยเราจะต้องลดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยจากลายมือของพี่เนี่ยคุณได้คิดว่าพี่สามารถเขียนได้เร็วอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องเขียนให้เร็วเท่ากับที่สมองของเราเนี่ย คิดได้นะครับ แล้วก็แสดงออกมาให้ได้นะครับ อย่าไปเน้นเรื่องของความเร็วอย่างเดียวนะ เน้นเรื่องของความถูกต้องเป็นหลักด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวพอเวลาที่เราเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยพี่จะต้องแสดงวิธีทำเพื่อที่จะได้เข้าใจในแนวคิดแล้วก็ ตรรกะทางคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากโจทย์เรื่องของการลบนะครับ กรณีที่ตัวลบไม่เท่ากัน นะคะ พี่ทำของการบวกได้ดีนะครับ แต่ว่าพอมาถึงการลบเนี่ยเดี๋ยวเราลงมาเช็คกันทีละข้อเลยนะ ข้อที่1เนี่ยก็คือว่า2ส่วน4ลบกับ1ส่วน3โอเค เพราะฉะนั้นกรณีคอรนอ12 อันนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น4คูณ3 3คูณ4นะครับ ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน ถูกไหมคะ3คูณ2นะครับ ก็2ส่วน4ก็จะกลายเป็น6ส่วน12นะครับ ลบกับเท่าไหร่คะ3คูณ4ใช่ไหมไก่ลบกับ4ส่วน12เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากัน ใช่ไหมครับ ส่วนเท่ากันลบกันแล้วก็จะเหลือ2ส่วน12นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน6โอเค ข้อนี้ยอดเยี่ยมมากนะคะ นี้มาดูในข้อ2ต่อค่ะ ข้อ2เนี่ยคอรนอ20ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น4 10คูณ2ต้องคูณทั้งเศษและส่วน แล้วก็4คูณอะไร4คูณ5เท่ากับ20นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ8 2เท่ากับ16ค่ะ ส่วน20นะครับ ลบกับ5 2 10ส่วน4 5 20นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ16ลบ10เหลือ6นะคะ6ส่วน20โอเคไหมคะ6ส่วน20นะครับ6อยู่ส่วน20ก็อาจจะทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ใช้แม่2 2 3เท่ากับ6แล้วก็2 10เป็น20นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายฉะนั้นข้อ2นี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับนี้มาดูข้อ3ต่อค่ะข้อ3นี่ก็คอรนอเหมือนเดิม นะครับคอรนอเท่ากับ20ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น10คูณ2 4คูณ5 3คูณ5 5คูณ2 3 5เท่ากับ15ค่ะส่วน20นะครับลบกับ5 2 10ส่วน20นะครับคำตอบก็คือเท่าไหร่คะ5ส่วน20 5ส่วน20มีค่าเท่ากับทอนไปก็เอาแม่5หารค่ะ5 1 5 50เป็น20ไม่ใช่5 4 20 5 1 5 5 4 20อันนี้ไม่ใช่ นะครับข้อ4ค่ะข้อ4เหมือนเดิมคอรนอเท่ากับ20นะครับคอรนอ20เพราะฉะนั้นก็4ก็ต้องคูณกับ5เหมือนเดิม คูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วนนะครับ10ก็คูณกับ2 4ก็คูณกับ2 3 5เท่ากับ15ค่ะส่วน20นะครับลบกับ4 2 8ค่ะส่วน20นะครับ15ลบ8เหลือ7ส่วน20นะครับอันนี้ก็ โอเคนะครับ ก็ต่อไปข้อ5นะครับข้อ5ก็1ส่วน2นะครับกับ5เพราะฉะนั้นคอรนอเท่ากับ10พี่หาคอรนอได้ดีมากเลยนะเพราะฉะนั้น5คูณ2 2คูณ2 2คูณ5 1คูณ5ก็จะกลายเป็น5ลบเท่าไหร่2 2 4ส่วนเท่าไหร่คะส่วน10คำตอบก็คือ1ส่วน10นะครับก็ต่อไปก็คอรนอ10เหมือนเดิมนะครับก็2คูณ5 2คูณ10สิ2คูณ10นะ1ก็คูณ10ก็จะกลายเป็น10ลบ3ส่วน10ถูกไหมโอ้ไม่ใช่สิ2คูณ5ถูกแล้วค่ะโอเคคุณนัทงงละ นะคะ2คูณ5นะครับเท่ากับ10เพราะฉะนั้น1คูณ5ค่ะกลายเป็น5ลบ3ส่วน10คำตอบก็คือ2ส่วน5โอเคข้อ7คอนอเท่ากับ10เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น5คูณ2คูณ2นะครับก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน10ถูกไหมคะมันไม่ใช่การบวกนะครับอันนี้เนี่ยก็คือปัญหาคือว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราคือถ้าตาดูหูฟังปากพูดมือเขียนเนี่ยโอกาสที่ผิดพลาดเนี่ยน้อยมากนะครับอันนี้คุณแนทแนะนำเลยนะพยายามเขียนออกมาให้ได้ทั้งหมดเราอย่าไปคัดย่อหรือว่าอย่าไปคิดในใจเยอะ นะครับก็3ส่วน10แบบนี้นะครับลบกับอะไรคะ2ส่วน5เขียนไปเถอะครับนะครับยิ่งเขียนเนี่ยกล้ามเนื้อเรายิ่งแข็งแรง นะคะเท่ากับ3ลบ2ส่วน10 2อันนี้ส่วน10นะคุณจะเขียนผิดเลยโอเคเท่ากับ1ส่วน10เห็นไหมคะ ต่อไปก็ส่วน10เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น2คูณ5เหมือนเดิม คูณ5ก็จะกลายเป็น8ลบ5ส่วน10นะครับ8ลบ5ก็จะเหลือ3ส่วน5โอ้3ส่วน10ค่ะโอเคเห็นไหมคะ นะพยายามทำให้รูปแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะต่อไปก็คอรนอเท่ากับ20คอรนอพี่หาได้ดีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่สามารถที่จะคำนวณได้ถูกต้องเนี่ยจะยิ่งดีมากยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเข้าไปใหญ่เลย นะครับเห็นไหมขนาดคุณนายเขียนบางทีคุณนายยังเขียนผิดเลย นะคะ โอเค43เท่ากับ12ค่ะส่วน45เท่ากับ20ลบกับ51เท่ากับ5ส่วน45เท่ากับ20เพราะฉะนั้นคอรนอเท่ากับ20เรียบร้อยแล้วเราก็เอา12ค่ะลบ5ส่วน20 12ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะ7นะคะส่วน20แบบนี้นะคะอันนี้เป็น7ส่วน20โอเค นะครับก็ข้อสุดท้ายก็คอรนอเท่ากับ30ก็10คูณ10 3คูณ10 10คูณ3 1คูณ10 3คูณ3 1คูณ10เท่ากับ10นะครับส่วน30เลยก็แล้วกันลบกับ339ส่วน30นะคะก็ได้ออกมาเป็น1ส่วน30แบบนี้เป็นต้นนะครับพยายามเขียนอย่างที่คุณนายเขียนนะครับ มันจะมองเห็นภาพนะแล้วเราก็เนี่ยจะลดข้อผิดพลาดไปได้4ข้อนะครับ